อ่าเอาละครับผมก็กราบสวัสดี ท่านผู้ชมท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับ ทุกคนเข้าสู่ รายการ เปาเกมเมอร์ Channel วันนี้เราจะมาเออ รีวิว เทค นะครับจะมารีวิวเออ texture pack นะครับ อ่าครั้งที่แล้วเออสีเขียวนะครับ อ่าก่อนหน้านั้นก็สีชมพูนะครับคราวนี้มาสีฟ้านะครับ อ่านี่ครับ ก็ ครับอยู่ใน map เอ่อ texture pack ของผมนะครับ map นี้ก็เคยแจกไปแล้วนะจ๊ะ นี่ครับ อ่า เอิม เอิมเอิมเอิม แบบผมขอเรียงให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็คือในด้านของ ดาบเพชรนะครับอ่าดาบเหล็ก ดาบทองดาบหิน ดาบไม้ fishing rod ที่ตกปลา นะครับอ่าแล้วก็ เอ่อธนูนะครับดูครับสังเกต ดูมันจะเป็นเอ่อคล้ายๆแบบเป็นควันนะครับ ควันสีน้ำเงินนะครับ อ่านะครับนะเดี๋ยว slow ให้ดูนะครับ หนึ่งสอง สาม slow อ่ะเห็นไหม สโลว์ให้ดูแล้วนะ หวังว่าคงเห็นนะครับ อ่ะ <coughs> ก็ขอโทษกับเอ่อคลิป นะครับคลิปที่แล้วนะครับผมอัดไปรอบนึงแล้วว่าเออแต่เสียงเสียงไม่มีโปรแกรมอัดแม่งเป็นไรไม่รู้นะครับพอเข้าไปดูที่โปรแกรมอัด setting นะครับโอ้โหเฮียแม่ง ไม่ได้เปิดไมค์สนุกเลยกูคราวนี้ก็หวังว่าคงเปิดแล้วเนาะ <laughs> นะครับ อ่านะครับ ไม่โอ้ยเหี้ย โฆษณาแวว ลิงก์โหลดก็ใต้ล่าง description นะครับหรือใต้ล่างคลิปนั่นเอง นี่ครับ ก็ skin นะครับ อ่ะ นี่ครับ สวยมากนะครับซึ่งก็ texture pack นี้นะครับก็ค่อนข้างจะดีอ่ะมันเปลี่ยน เปลี่ยนฟอนต์ในตัวเกมเราครับให้กลายเป็นเออฟอนต์เหลี่ยมนะครับดูว่ามันจะเหลี่ยมนะครับดู เนี่ยฟอนต์เห็นไหม ดูสังเกตจากตัวอักษรนะครับฟอนต์มันจะเปลี่ยนนะครับปกติมันจะไม่เป็นอย่างนั้นไง อันนี้มันจะเป็นแบบฟอนต์สี่เหลี่ยมนะครับ งอ นะครับ นี่นะครับ ก็เออ option ก็จะเป็นเออสีดำนะครับ ไอตัวกดทั้งหลายตัวที่ปุ่มตั้งค่าอะไรก็จะเป็นสีดำนะครับ อ่าแต่เวลากดเข้าไปก็จะสังเกตดีๆครับมันจะมีสีน้ำเงินเป็นกรอบอยู่นะครับ อ่า นะครับเห็นไหม มันจะเป็นกรอบสีน้ำเงินอยู่นะครับ เอออีดอก โอเคโอเคเออเออโอเค นะครับ ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ไปแล้วนะครับผม See you again yesterday bye ครับ